กันไกลเลยเดี๋ยวนี้
นะ
ไปคนละงานเลย ที่นายมาเนี่ยมากับหลวงพ่อตัวยังเล็กเลย
นะตอนนี้เป็นเมื่อก่อนเมื่อก่อนเอามาขายแกตอนนี้เรามาซื้อแกบ้าง
เอาห้าร้อย
แท้ณเดชน์ผมซื้อณเดชน์สองพันห้าแล้วกันตอนนี้องค์นี้หลวงพ่อทวดเม็ดแตง
อ่า
องค์นี้เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่า วัดดวงมาผมว่าแท้แต่ณเดชน์เขาว่าไม่แท้ที่เราส่งตรวจสอบที่สถาบันพระเครื่องเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าผลออกมาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับพี่ พอดีวันนี้เพิ่งนึกคอนเทนต์ได้ ผมจะพาทุกท่าน ไปซุ้มพระได้ไหมใช้คำว่าอะไรซุ้มพระอ่ะจะใช้คำว่าแผงพระร้านพระร้านหนึ่งแล้วกันซึ่งเป็นร้านในอดีต ที่ผมเล่นพระครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตเลยนะผมไม่เช่าพระจากนาเขาสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าผมเช่า หลวงปู่ทองสุขวัดตโนดหลวงเนื้อคลั่งอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเมื่อ สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้วนะครับพอดีผมโทรสอบถามทางจาก คนที่เขาเพิ่งไปมาพอดีนะครับเขาก็บอก mark พิกัดพิกัดให้ว่าอยู่ตรงนี้นี้นี้พอดีผมมาโทรหาเขาไม่รับ ก็ก็เดี๋ยวเราก็ไปตามเขาเลยก็เดี๋ยวไปดูไปลุ้นกันนะพี่จะเจอเขาหรือไม่เจอนะถ้าเจอ คอนเทนต์นี้คลิปนี้ก็จะเดินต่อไปแต่ถ้าไม่เจอคุณก็คอนเทนต์นี้ก็คว่ำไปเพราะว่าไปไม่เจอตัวนะครับอุ้ยอุ้ยนี่โอ้โหบรรยากาศเมื่อ สมัยก่อนกับสมัยนี้ช่างต่างกันนะเนี่ยแต่ก่อนแต่ก่อนตรงนี้เป็นป่า รกไม่มีตลาดไม่มีอะไรนะเนี่ยอันนี้เราพาเข้าทางเก่า นี่แล้วสมัยก่อนตรงนี้นี่ชะลอนิดนึงนะครับคนขับอ่านี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงเนี้ยตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะมานั่งเล่นพระกันตรงเนี้ยอ่าแต่ตอนนี้มันเป็นที่เอ่อมันเปลี่ยนเป็นอะไรไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าซอยกรณานะครับอ่าเผื่อเพื่อนๆดูคลิปอยู่แล้วอยากจะไปดูอุดหนุนพระนะเขาก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆจนเจอคลองประปา นะครับเดี๋ยวพอเจอคลองประปาเสร็จปั๊บก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเลียบคลองประปาไปจนเจอสี่แยกสักนิดเดียวนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับพอเลี้ยวซ้ายไปประมาณแปดร้อยเมตรนะครับจะอยู่ซ้ายมืออ่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเจริญมากพี่เชื่อไหมเนี่ยที่เนี่ยเมื่อก่อนผมมาตอนเด็กกับท้องนา ท้องนาดีๆนี่เองเนี่ยมีโหความเจริญนะ แม่ผมเขาบอกว่าสมัยเขาสาวๆเนี่ยมีเขามาขายที่ให้เนี่ยไร่ละหมื่นห้าสองหมื่นสมัยว่า ห้าสิบปีที่แล้วนะเขาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมันกันดารมีแต่ท้องนาบอกโอ้โหทำไมอะซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะอย่างน้อยในนี้ก็ต้องมีไร่หนึ่ง เจ็ดแปดล้านมั้งผมว่านะหรือเป็นสิบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเลยตลาดมา จะมีป้ายแดงๆผ้าแดงๆ ติดที่เสา ตรงไปนู่นเอาซอยร่วมใจพัฒนาโอ้โหแล้วใครจะรู้เนี่ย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  เข้าซอยร่วมใจพัฒนาโอ้โหตาย เขาจะรู้ได้ไงเนี่ยอ๋อมีผ้าแดงนี่เขาบอกมีผ้าแดงผูกเสาไฟฟ้าโอ้โหนี่แล้วผ้าแดงใครจะรู้เนี่ย หืมเลยทางเสือผ่านจริงๆ ต้องต้องรู้จริงๆเนี่ยหลังจากคลิปนี้อ่ะ แล้วใครอยากจะติดตามน้าเขาเนี่ยก็เข้ามา <laughs> ระวังเลยแล้วกันนะ เออนี่ เลยมาแล้วเลยมาแล้วเดี๋ยวไปดูกัน มีที่กลับรถไหม รั้วสแตนเลสเลยคือที่นี้ผมไม่เคยมาผมก็เคยมาครั้งแรกนะครับผมไม่เคยมาเคยมาแต่ที่เก่า ที่เก่าก็คือที่ที่ผมชี้ให้ดูตอนแรกที่ขับรถผ่านนะนั่นคือสถานที่ที่ผมเล่นพระครั้งแรก นะครับอ่ะ ปาดเหงื่อเลยพี่หลงอ่ะเจอแล้วเจอแล้วนู่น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  ยืนใส่แมสอยู่นู่น ต้องบอกก่อนว่าสถานที่นี้นะครับพี่เป็นทางเสือผ่านเท่านั้นครับเซียนพระ หรือคนเล่นพระ ละแวกนี้คนพื้นถิ่นนี้คนที่อยู่เล่นพระในจังหวัดนนท์เก่าๆถึงจะรู้นะครับ อ่าไป ขอใส่แมสก่อน โอ้แล้วเนี่ย ไม่ได้เข้ามาเลย
ไม่เจอกันนาน
กี่ปีแล้วเนี่ย
ไป
โอ้ โอ้โห
มีของเนี่ย
ใหญ่
เปิดไม่ได้
ใหญ่โตเลยถอดแมสนะผมสามเข็มแล้ว
เออถอดเถอะไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรถอดเถอะเออ
นี่ผมมาทำคอนเทนต์เพื่อดู YouTube ผมว่าเนี่ย
ดูดู
เออนี่ผมมาถ่ายณเดชน์เลยนี่เดี๋ยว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 ตัดอาทิตย์หน้าเลย
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวให้ดังเดี๋ยวคน
เออ ขอบคุณมากครับ นี่ต้องต้องบอกก่อนว่าณเดชน์รุ่นเก่าเลยเนี่ยณเดชน์กี่กี่ปีเนี่ยสามโอ้ยผมเจอ
ได้สาม สามสิบกว่าปี
ถ่ายถ่ายแผ่นณเดชน์ด้วยนะอ่านี่มาตามมาได้เมื่อกี้บอกทางมาแล้วณเดชน์สามสิบแต่ผมก็ยี่สิบนะยี่สิบได้ไหม
ได้ได้ได้ประมาณนั้น
โหตั้งแต่นู่นเลยนะไอ้หลังคามุงจากอะ
โอ้ยบ้านเก่าเลย ได้ โอ้เดี๋ยวนี้ไปไกลเลยเนี่ย
โอ้ณเดชน์ก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปฮะ
ไม่ไม่เราหยุดแล้วไงพอแล้วไง
เออณเดชน์รุ่นเก่าแล้ว
เล่นก็ เล่นอยู่กับบ้านไง
เดี๋ยวก่อนจะไปดูพระกัน เล่าคุยกับณเดชน์หน่อยคือสมัยก่อนณเดชน์ตรงเขาเรียกว่าณเดชน์ต้องรู้จักกันณเดชน์กันตนา
ใช่
อ่าหรือเดชสะพานสองเดชกันตนานะ
ก่อน
สมัยก่อนของเยอะมากนะ
ใช่
โอ้โหซื้อไม่ไหว
ใช่
ณเดชน์เล่าให้ฟังนะผมจำได้เลยต้องออกจากงานมาซื้อพระเลยนะ โอ้โหตอนนั้นซื้อไม่ไหวแล้วของมัน
ไม่เมื่อก่อนมีมีใครเล่นกันไงสมัยก่อนนู้นนะมีเรา
ใช่ ในซอยนี้หรือเวิ้งนี้ทั้งเวิ้งเลยนะนี่จะมีณเดชน์คือเด็กวัยรุ่นจะขายพระแต่ใครจะขายก็ต้องนึกถึงณเดชน์
ไม่มีไม่มีไม่มี ใช่ ใช่ใช่
สมัยก่อนของมันเยอะอะนะ
เยอะเยอะ
หลวงพ่อเนียมวัดน้อยเนี่ยนะปู่ภูวัดอินอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช่ใช่ โอ้โหเยอะแยะหมดปิดร้านอะไรอะไร
เออไปลงวิลันเยอะเลย
พอชุ่มพออะไรพวกนี้เยอะแยะพอช่วงไง
ใช่ไม่แพงเลยนะ
ไม่แพง
สมัยก่อนผมซื้อณเดชน์ณเดชน์จำได้เปล่า
ใช่
ไอ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอ่ะพันสองเนี่ยแต่ก่อนเนื้อข้างไม่ได้ขายใครแต่ละพันนนท์เราสมัยก่อนถ้า
อืม เนี่ย
นึกถึงหลวงพ่อค้าวัดพระเงินนะพอยอดวัดบางโคนะตอนนี้เป็นตำนานไปหมดแล้ว
เออเป็นพระ พระลึกลับแล้วก็เนี่ยวัดไอ้อุทยานเนี่ย
อ่าปู่เพิ่มพุทธยานเนี่ย
เออแล้วก็พระสนนี่นะ
พอสนวัดประสาทเนี่ยโอ้โหยืนพื้นเลยนะ
เออ เป็นเป็นตำนานแล้ว
สมัยก่อนวัดเสาธงหินวัดอะไรยังไม่เล่นกันเลยนะหลวงพ่อโตนะเพิ่งจะแพงเลย
ใช่ โอ้ตอนเล่นสมัยก่อนเจ็ดร้อยแปดร้อย
อืม แต่ของเนี่ยทุกวันนี้มันมันมันอยู่ในยุคออนไลน์แล้วณเดชน์สมัยนี้ถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยมันมันสมัยก่อนเราดักอยู่กับที่เรารอซื้อเดี๋ยวเนี้ย
เฮ้ยแต่เราไม่เคย
ขึ้นไลน์แอด
สามสิบปีเราไม่เคยออกไปตลาดเลยนะ
ใช่นี่นี่ไม่เคยออกสนามพระนะเนี่ยอยู่ในเนี้ย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเห็นหรอก
ดูนี่ปลูกบ้านหลังเบลเลอร์นี่พระทั้งนั้นเลยวงการพระนะฮะหลักๆครับนี่ผมอยากจะให้ณเดชน์อะ
ไม่ไม่เคยไม่เคยออกไปเลยสนามว่า
เล่าเรื่องความรู้สึกที่เห็นผมตั้งแต่เด็กๆอะยันวันเนี้ยอ่ะนี่นี่ซูมซูมซูมไปหน่อยเข้าไปหน่อย
โอ้ ผิดผิด ผิดกันไกลเลยเดี๋ยวนี้
นะโอ้โห
ไปคนละงานเลยที่นายมาเนี่ยมากับหลวงพ่อตัวยังเล็กเลย
นะตอนนี้ผมพูดเนนเพิ่งศึก
เออใช่
สี่หกโอ้โหสิบแปดปีที่แล้ว คืออย่างที่ผมบอกนะครับ
ตอนนั้นไม่เล่นพระนะตอนนั้นเล่นมาดูเริ่มชอบใช่ใช่
เริ่มชอบเริ่มชอบเริ่มชอบเฉยๆเอาเป็นว่านะ แผงพระหรือร้านพระร้านแรกที่ผมเคยซื้อขายก็น่าจะเป็นณเดชน์เลยแหละ
อืม
นะครับมากับอาจารย์นะฮะสมัยนั้นเป็นเด็ก
ก่อนก็มีพี่ปุยพี่ปุยมาพี่ปุยมาขายเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพี่ปุยเออพี่ปุยบางใหญ่ แต่ก่อนเนี่ยนะครับเซียนในจังหวัดนนท์ชื่อดังเนี่ยมาขายณเดชน์หมดอะผมก็ยังมาขายกันเลยแต่ก่อนนะต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยณเดชน์เขาเป็นศูนย์กลาง
มาขายหมด อืม
เป็นทางเสือผ่านเซียนจะเข้ามาเยอะทีนี้พอเซียนเข้ามาเยอะปึ้งเนี่ยเออเราก็ยังไม่ได้เซียนเราก็มาขายเขามามีเจอทางเราที่เราขายได้แล้วก็
ใช่ใช่กลับ
เอาไปเอาไปขายข้างนอกมั่ง
กลับเอากลับเอากลับไปต่อ
อะไรเงี้ยสับกันไปอะไรเงี้ยนะกอกแกกอกแกเหลือเยอะแล้ว
กลับกลับก่อน อยู่กับบ้านเนี่ย
เหลือเยอะแล้ว
โอ้ย
นะ
เล่นสนุกสนุกไปแล้วตอนนี้
ผมเชื่อว่าคลิปนี้ออกไปเนี่ยคนก็น่าจะเข้ามาที่ณเดชน์เยอะ
โอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าให้ออกเลย
ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะณเดชน์เรา
เราไม่
ก็เอามาเอามาเช่าได้เอามาแบ่งปันได้พระจังหวัดนนท์นะสายจังหวัดนนท์หรือเล่นทุกหน้าเหมือนเดิมสมัยก่อนณเดชน์ไม่ได้เล่นทุกหน้าแต่เพียงแต่พระทุกหน้ามันมาหาณเดชน์แล้วมาบางทีเป็นห่อเป็นบ้านเป็น
ใช่ มาซื้อซื้อหมด
เออแล้วหยิบมาก็แท้
ใช่ใช่อุ๊ย
เรียกว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแท้หมด
เปิดมาที่แท้หมดเลยนะ
แท้หมดเลยณเดชน์เคยเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ยเปิดห่อผ้ามาไม่ต้องส่องเลย
แท้ อืมอืม ไม่ต้องส่องหรอก
ตีราคาได้เลยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะเพราะมันแท้หมดเลย
ใช่ ใช่ แท้หมดเลย
สมัยนี้โอ้โหพลิกแล้วพลิกอีก
โอ้ย ลูกค้าเต็มเลยพี่เลย
<laughs> มาเท้าความให้ฟังว่าสมัยก่อนเป็นยังไงแล้วปัจจุบันเป็นยังไงทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยว
อืม
ก็มาอุดหนุนณเดชน์หน่อยมาแล้วก็เช่ากันทำคอนเทนต์นะ
อืม ไม่มีอะไรหรอกตอน
ฝากติดตามกันด้วยฝากติดตามกันด้วย
เออเออ
นะครับมาณเดชน์แนะนำผมหน่อย
เอาได้เอาได้
มีอะไรมั่งมา
เออดูฮะ
มาเลยเนี่ยเม็ดแตงปวดทวด
มีอะไร อันนี้รุ่นใหม่มั้งไม่รุ่นเก่า
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่รู้ยังไม่ดูซื้อไปไอ้นี่ตาไก่พ่อแดงไม่สวย นี่พ่อขายศูนย์ห้า
อ๋อตรงนี้สามเส้นไงณเดชน์
นี่ไอ้นี่ นี่หางหง
นี่
นี่หางหงเห็นป่ะหง ตรง
บล็อกหางหง
เออหางหงเขาเล่นกัน
อ่านี่ยี่ห้าเท่าไหร่นะเดชน์
หางหง องเดียวเหรอ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดนี่นี่นี่ลูกแก้วอ่ะณเดชน์
เออ นั่นโอภาษี
แพงไหมณเดชน์
ไม่ไม่แพงหรอกแหม
อ้าวมาซื้อเท่าไหร่ณเดชน์
เอาอันนี้เอาป่ะไม่เอาใช่ไหมเอาไหน
นี่อ่ะนี่ ตรงนี้อ่ะอุดหนุนมา
เออ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเอามาขายแกแต่วันนี้เรามาซื้อแกบ้างอันนี้มันมันมันบล็อกอะไรวะ
มันบล็อกธรรมดานี่มัน
แท้ทำไมอ่ะณเดชน์มันก็น่าจะแท้มั้ง
เออ มันไม่ได้บล็อกนิยมไง
อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะณเดชน์
เอาเนี่ยเนี่ยสามพัน
อ่ะผมซื้อนะเดชน์
เออแหมเออ
นี่อะไรอ๋อพ่ออิ่มวัดหัวเขา
พออิ่มไว้เขาอันนี้พันพันห้าพันห้า
เท่าไหร่นะเดชน์ อ่ะซื้อกองไว้ก่อนเลยมานี่เท่าไหร่นะเดชน์
เออ ห้าบาทนะ
อ่ะจบไป นี่ฮะ เพราะ
นี่พอพอพิงเนี่ยดูยาก
เพราะพิง อ่า
ไอ้นี่เนี่ยใช่พ่อพิง พิมพ์พิมพ์พิมพ์พระคง
ตอนนี้มันเป็นพิมพ์ อ่า
พิมพ์พระคงมือออกเนี่ย
องค์นี้แท้เลยแต่มันสึก
เออเออมันสึก
เท่าไหร่นะเดชน์
ห้าร้อย
อ่าซื้อไปจัดไป องค์นี้อยู่ในตระกูลดูยากนะ
เออใช่ดูพี่นายนี่เก่งว่ะ เก่งกว่าเราอีกตอนนี้
โอ้โหไม่หรอกณเดชน์ก็เห็นพระเยอะ
เออ
ณเดชน์แต่ผมว่าแท้นะ
มัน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 ติดหอมันเนี่ย
ไม่รู้ว่าดูพระเป็นหลักแต่ผม
เออ
ผมว่าคนอื่นเขาอาจจะดูยากแต่ผมว่ามันแท้นะ
ใช่ใช่เออมันแท้
เท่าไหร่อะณเดชน์
เอาห้าร้อย
แท้ณเดชน์ ผมซื้อณเดชน์สองพันห้าแล้วกันตอนนี้เพราะว่าพระก็ขายประมาณห้าพัน
อ่า ใช่
อ่าแต่เขาบอกดูยากแต่ผมดูแท้ก็ไม่เอาเปรียบณเดชน์
เออให้รู้ที่
ไม่รู้ที่ขี้เกียจไปหา
เล่นเครื่องรางเราทีเราได้บ่อยนะโอ้โหนั่นหลวงพ่อเอานั่นเราไป
ใช่ ผมเคยซื้อเบี้ยแก้ณเดชน์ไปเม็ดนึงนะ
ใช่
น่าในโหกี่ปีแล้วนะณเดชน์
นี่ไง
สิบกว่าปี
ที่ทำไอ้เนี่ย
ไหนฮะ
ที่ทำไอ้ประตูเนี่ยของนายเนี่ย
เหรอฮะนี่เงินสามหมื่นโอ้สามหมื่นกี่ปีแล้วอ่ะคิดดูดิไม่ใช่ว่าผมเหลือเยอะแล้วซื้อไม่ต่อนะคือมาอุดหนุนเขา
สาม ใช่สามหมื่น จำได้ ใช่ใช่
มาอุดหนุนณเดชน์มั่งไม่ได้เจอกันกี่ปีอ่ะโอ้
เออโอ้โหหลายปีก็ยังคิดถึงอยู่
เงินสามร้อยห้าร้อยที่ต่อกันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกอุดหนุนณเดชน์ทำไมเท่าไหร่นะณเดชน์
ใช่ใช่ นี่
นี่สามพัน
เออ
นี่พันห้าสี่พันห้ามา
อ่า อ่า
อุดหนุนไปณเดชน์อันนี้ก็
เออ
ยี่สิบห้าศตวรรษ
หางหง
หางหงนะครับ แล้วก็องค์นี้พระครูสุพจน์ วัดสุทัศน์นี่องค์นี้เก่งมากนะเนี่ย
อืมอืมใช่
ท่านเป็นเพื่อนกับหลวงปู่นาควัดระฆังท่านมีหลายพิมพ์
ใช่ใช่ใช่มีอะไรผิด
อ่าอันนี้หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา องค์นี้
พ่อแพร
พ่อแผ่จงอางศึก
อืม
ปีหนึ่งเจ็ด หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบ
พ่อพิง พิมพ์พระคง
พิมพ์พระคงแต่ศึกแต่คนละพระคงเนื้อดำนะคนละพิมพ์กัน
เออเออใช่ใช่
ผมว่าจะเป็นพิมพ์พระลบพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแต่แท้เลย
เพราะมือนั่นนี่เนี่ย เออ นี่นี่กับพ่อพิง
แล้วก็องค์นี้เมื่อกี้ นะเขาบอกห้าร้อย ก็เลยขอซื้อเขาไปสองพันห้าบอกว่ามันเขาบอกว่าดูยากแต่ก็พระเขาแท้ไม่เอาเปรียบกัน
เออเออ เออ เออ เออ
องค์นี้หลวงพ่อทวดเม็ดแตงองค์นี้เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่า วัดดวงมา ผมว่าแท้แต่ณเดชน์เขาว่าไม่แท้
เออ
อันนี้อย่างนี้คือเราซื้อขายไม่ต้องประกันกัน
ใช่ใช่ไม่ต้องประกันกันใช่
อ่าแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ยนาย
เก๊เก๊ก็ไม่ร้อง
ใช่ใช่
แท้ผมก็มานู่นไปกบดานอยู่พารากอนเพราะเหรียญนี้ถ้าแท้นี่ต้องมีหมื่นหนึ่ง
เออ เออใช่
แต่เราซื้อกันจบอันนี้คือคือคือให้ดูบรรยากาศว่าเราเซียนซื้อเซียนเนี่ยผมซื้อก็จบเก๊ก็ช่างมัน
เออ จบ อืม
แต่ผมว่าแท้นะแต่ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูข้าง
เพิ่งซื้อไว้เนี่ยเราไม่ได้ดูเลยเพิ่งซื้อเมื่อกี้นี่เองเนี่ย
โอเคเผื่อณเดชน์เราไปงานกันต่อ
ได้เออเดี๋ยวจะไปงาน
ขอบคุณมากณเดชน์เช็คบิลอันนี้ผมโอนเงินนะณเดชน์ไม่ได้พกตังมา
โชคดี เออเออ
นี่อย่างนี้
มีลาย
มีลาย
นี่แหละครับคือบรรยากาศคือเราก็เรียวๆเออเดี๋ยวไปดูที่ออฟฟิศนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างลืมแล้วเนี่ยเอาใหม่นี่สามพันนี่สามพัน หกพัน
อืม
องค์นี้พันห้า
อืม
ใช่ไหม
อืมใช่เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าองค์นี้ห้าร้อยแปดพันห้าเออแปดพันแปดพันห้าทั้งหมด
แปดพัน อืม
แปดพันห้านะ
ใช่
ลืมไหมเนี่ย นี่ณเดชน์เขาเพิ่งเหมามาเมื่อกี้สามพันนี่
เพิ่งเพิ่งมาว่าเนี่ย
นี่ได้กำไรแล้วห้าพันบาท
เฮ้ยยังเหลืออีกเลย
ยังอ๋อยังเหลือโอ้โหพระยังเหลือเห็นไหมเผื่อใครมาก็ลุยได้เลยตามทาง
ใช่
เมื่อกี้นี้ได้ขึ้นบรรยากาศไปแล้วทางเสือผ่าน
เออคิดถึงอยู่ คิดถึงอยู่
ใครอยู่แถวนี้ก็มาให้ณเดชน์เข้าได้แต่ถ้าณเดชน์เจอพระหลักๆโทรหาผมเลยไม่ต้องตกใจนะฮะ
ใช่ใช่
มาเลยเลยณเดชน์เผื่อปูองค์ปูเอี่ยมเข้าตีณเดชน์ห้าล้านหกล้านอย่าตกใจนะโทรหาผมเลยนะ
โอ้โห ใช่ใช่
วันละคงวันละครั้งเนี่ยโทรบอกผมเลย
ยังดีเลยอุตส่าห์มาเยี่ยมเยี่ยมมันเราไม่เคยออกไปไหนเลยเนี่ยนานมากเลยสามสิบกว่าปี
ครับ นี่นะพูดถึงสมัยก่อนนะณเดชน์
อืม
ถ้าของอย่างเมื่อก่อนแล้วมีเงินอย่างวันนี้นะโอ้โห
โอ้โห
ถ้าเมื่อก่อนมีเงินอย่างนี้นะโอ้โห
ก่อน ใช่
เอาโอเคนะเดชน์ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวจะรีบไปช่วยงานกันต่อถ้าเกิดใครสนใจติดตามมาที่เดียวเลยนะ Facebook Facebook ไม่ต้องนะเอามาที่นี่ที่เดียวเลยเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไม่ทันเออโชคดี วัดไปที่เดียวกัน โอเค เออ
ตามทางที่อยู่ไปเดี๋ยวผมก็ไปแล้วนะครับบรรยากาศก็เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยผมซื้ออะไรไป
เออ เออ
เอาละครับแล้วก็เมื่อกี้นี้นะที่เราทิ้งท้ายก่อนออกจากบ้าน องค์นี้หลวงปู่ทวดเม็ดแตงองค์นี้เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่า วัดดวงมาผมว่าแท้แต่ณเดชน์เขาว่าไม่แท้นาเข้ามานะครับว่าเราวัดดวงองค์นี้นะครับพี่เท่าไหร่นะพี่สามพันเมื่อกี้เราส่งตรวจสอบที่สถาบันพระเครื่องเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าผลออกมาว่าแท้นะครับโอ้โห นะเป็นไงเนี่ยชีวิตเซียนพระเนี่ยมันก็มีฟุกมีอะไรอย่างที่ผมบอกนะพี่ เวลาเราลงสนามพระหรือลงสังเวียนพระแล้วไม่มีการรับประกันกันผมไม่ซื้อนะเขาก็ไม่มีการรับประกันนึกออกไหมอ่าแต่ทีนี้ผลออกมาแท้เออ เม็ดแตงตรงนี้นอแตกนะเนี่ยขายได้เป็นหมื่นนะแต่วัดดวงมาสามพันนะเป็นไงนี่แหละครับพี่วิถีเซียนพระ เอาไว้เป็นตัวอย่างอย่ามาบูลลี่ผมผมจะพูดทุกคลิปอย่าบูลลี่ผมอย่ามองว่าเฮ้ยทำไมคุณแท้แล้วคุณไม่ไม่ไม่ให้เขาไปเยอะๆล่ะคุณดูตอนตอนนั้นแล้วนะครับมันเป็นหลักฐานแล้วเฮ้ยอ้วนวัดดวงด้วยที่นาเขาบอกวัดดวงไว้นะอ่ะเก๊ผมก็บอกเอาเก๊ผมก็จบอ่ะแท้ก็โชคดีไปอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมนต์เสน่ห์คือถึงบอกว่าเซียนพระเนี่ยใครรู้พระเยอะได้เปรียบใครดูพระเก่งได้เปรียบมันเป็นอย่างนี้แหละครับแต่ถึงผมจะได้กำไรเยอะขนาดไหนเดี๋ยวผมก็ไปอุดหนุนนะเขานะฮะแค่นั้นเองเมื่อกี้ผมว่าอุดหนุนมาแล้วเห็นไหมอ่าขนาดน้าเขาเอาผมห้าร้อยพระแน่ขายได้ประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน ไม่เกิน ห้าพัน ผมก็ให้น้าเขาไป สองพันห้าร้อย ก็ไม่ได้เอาเปรียบกันเราก็วินวินอะไรที่เรารู้ รู้ราคาว่าแท้แล้วเขาขายผิดราคาถ้าเราไม่เอาเปรียบเขาเราก็ให้ราคาเขาไปแต่อย่างเคสเนี้ยมันเป็นเคสวัดดวงก็เรียบร้อยนะครับ ขอไปกบดานพารากอนแป๊บนึงครับพี่กำไรหมื่นกว่า <laughs> บ๊ายบาย